สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับรายการโมโหหิโหหิโหหิ นะคะไม่มีอะไรมากค่ะจะมาตำส้มตำปูปลาร้าใส่หมูยอนะคะอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้ซื้อปลาร้าทรงเครื่องมา อร่อยมาก เข้ากันมากอ่ะ ตำซั่วปูปลาร้าหมูยอ หมูยอกินไปเลยค่ะ3 อัน <coughs> หมูยอกินไปเลยค่ะ3 อัน ไม่รู้จะเอ่ยคำว่าอะไร มากินกันเลยนะ หมูยออร่อย มีช้อนกลางไหม นี่ไงไม่ได้กินเลยนะ อร่อย อุ้ยไม่ไหวแล้ว ไก่ทอดค่ะ หมูยอ กุนเชียง หมูยอ ค่ะสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ